เฮ้ยพวกมึง ที่นี่เว้ย คันนี้เท่านั้นกูจะเอาคันนี้ ไม่เลือก
มาส่องดู
อะไรน่ะ
ไอ้เหี้ยังไม่มามันกันสามตัวเลย
เหรอ เฮ้ยลง10 ล้อเลยลง10 ล้อ
ใครคือเฮ้ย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 
เออ
เดี๋ยวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูตลกหน้าแม่งตลอดเลยไอ้เหี้ย กูตัดเชือกไม่ได้ไปเที่ยวรอบนี้ไอ้สัตว์
มาแล้ว
เรียบร้อยปิงขึ้นไอ้สัตว์
เอาแล้วพวกเรามาแล้ว
ปิงแม่มึงนะปิงเหี้ยปิง
Keep your senses sharp. An enemy
ไม่มันวิ่งมาแล้วปิงไอ้สัตว์
เฮ้ยตาลมึงต้องรอดตาล
เอาดิไอ้สัตว์เอาดิ อีดอกจิกอีดอกจิกไม่ใจเย็นกูเป็นแม็กจูอีดอกจิก ทุบ เฮ้ยเหี้ยมาจากไหนเหี้ย ข้ามันเพื่อนข้ามันเออนั่นแหละข้ามัน
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮียโอ้โห
เหี้ย
ตื้อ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 
เฮ้ยเพียบเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์สามตัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ที่ระเบิดมา
เปิดประตูเฮ้ยมันเข้าไปในบ้านหาแม่มึงเหรอ ไอ้เหี้ย
กูต้องได้ขาเพิ่มมีสักลำไอ้เหี้ย
Execute all targets in the AO.
จะไม่มีใครได้ขับเครื่องบินลำนั้น
นี่ไงไอ้เหี้ยมันจะแย่งเรา มันจะแย่งเรา
โอ้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่นี่อีกตัวหนึ่งไอ้สัตว์นั่นนั่นนั่น
ตกน้ำตก
อยู่นี่อีกตัวหนึ่ง
Fight your way out and you return to the front line. Lose and you're finished.
ผมมึงกูรู้มึงกำลังแย่แย่แต่ว่านะ
Still fight, soldier.
ย่ามากูกลับมาได้พวกที่ แตกหนึ่ง
ดาว ไม่ได้มีตัวเดียวบอกก่อน เตรียมยัด
เออมันมาข้างหลังเนี่ยมาข้างหลังนี่มันอยู่ฝั่งนี้ มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
อยู่นี่กูจอดรถไปในลงรถเรียบร้อยแล้วตัน
พ่อมึงไอ้เหี้ยพ่อมึงลงรถนี่มึงเอาออกไงสัตว์
พร้อม อ้าวมึงดูนี่นะเว้ย ขึ้นไปกับกูดิ
อ๋อประตู
อ่ะ ไอ้เหี้ยมึงไปเปิดไอ้เหี้ย
เอาต้องเปิดแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปเปิดให้ไอ้สัตว์
เปิดดิเปิดดิเปิดดิ
เปิดประตูให้ไปออกมา
เปิดสองบานดิเปิดสองบานดิสองบานดิ
เออ
เอ้ย
โอ้ยสัตว์เสียเวลาไอ้เหี้ย มือไวซะด้วย ไปละ
เฮ้ยแป๊บ
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ มึงยิงทำ
เหี้ยอะไรวะ
ปอน
เหี้ยอะไรวะ
เรา airdrop ก่อนปอน
ว้าวเว้ย
มึงยิงเป้า มึงยิงเป้าหนึ่งอะ
กูยิงวิญญาณนี่เฮ้ยระเบิดแม่มึง
นี่นี่ไง
ไอ้เหี้ยบ่อน้ำนารินชิบหายเขียวปีเลย
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปพ่อมึงไอ้สัตว์
เฮ้ยมันอยู่ไหนกันวะ อ้าวเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ระยะย้อยระยะย้อย โอ้โห ผมถล่ม ถล่มเนี่ย
มาดิอ่ะ ระวังระวังข้างหลัง
นู่นนู่นกูเห็นหัวแล้วกูเห็นเป้หมวกแดงแล้วไอ้เหี้ย ที่เดิมที่เดิมเลยอ๋อมันยิงกู
มึงเอาดิเหี้ย
เอาเลยไอ้สัตว์
ตีกูแม่งครบมือไอ้เหี้ย
ไม่กล้าโผล่หัวมาเฮ้ยเอามาแล้วมาแล้วออกมาแล้ว
ปืนมันไม่มีกล้องไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงนี้ลงได้เว้ยตรงนี้ลงได้ ลงไปทำไมวะ
เฮลิคอปเตอร์ เออนั่นลงมาขาหักสิไอ้สัตว์
ไปชุบดู
ไอ้เหี้ย
ที่นี่แบบ ข้างล่างนี่ปลอดภัยมากๆอบอุ่นแล้วไม่วุ่นวาย
มันสงบเงียบไอ้เหี้ย
ข้างบนมันน่ากลัวเกินไปอ่ะ
แล้วทำไมเอ๊ะเดี๋ยวทำไมมีศพคนอยู่ตรงนี้วะ
ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ปลอดภัยกันเหรอ
กว่าจะสงบได้มันต้องมีคนเสียสละก่อนเว้ย
ตามกูมาทุกคนไม่ต้องกลัวหลบอยู่หลังกูไม่มีทางตาย
กูตกน้ำตายไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้ควาย
กูไม่มีกระสุน กูไม่มีกระสุนกูต้องการกระสุนขอบคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ รู้ไหม รู้
มันมาอย่างไงวะไอ้เหี้ย มันเปิดมาแล้วมันเจอพวกเราสามคนไอ้เหี้ย แล้วกูแม่งถือโล่น้ำหน้าไอ้เหี้ย
ไอ้กูมีกระสุนดิ
แล้วกูแม่งถือโล่น้ำหน้ามันก็หลอนนี่เหี้ย เดี๋ยวกูถือโล่น้ำหน้าเอง
โดนลุมถึงไอ้กูอยู่ข้างหลังเห็นหมดทุกอย่างไอ้ เฮ้ยดูเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ไอ้เหี้ย
เออ กันเลยกันเลยกันเลยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมด ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ปวดตดแม่
เอาใช่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยจ้ะ
ฆ่ามันฆ่ามันนี่มันอยู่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 นี่มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เฮ้ยไปขึ้นนี่ไอ้ข้างล่างนำเลยนำเลยนำแม่งเลยนั่นแหละ
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นอะไรมึงไอ้เหี้ย
กระทืบกระทืบกระทืบไอ้สัตว์กระทืบแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มีกระสุนเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยคิด
บนข้าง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 บน
เดี๋ยวฝั่งไหนฝั่งไหน
จากข้างบนเลยข้างบนเลยข้างบนหัวเลย มันไอ้เหี้ยผู้หลุดรอดมาในแก๊งเฮลิคอปเตอร์เรา
ตรงนี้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 
เนี่ยเดี๋ยว ไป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  พวกเราเฮียเฮลิคอปเตอร์ boy
เฮลิคอปเตอร์เฮลิ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
พี่เกมตากูตายไอ้ลงมาที่ที่ปลอดภัยนี่โล
ที่นี่คือที่ของเราเฮ้ยนู่นข้างหลังเนี่ยข้างหลังข้างหลัง
หลบอยู่หลังกูไอ้ตาหลบหลังกูไอ้ตา
เออโอเคโอเคโอเค โอ้ยกูมันอ้อมไหนไอ้เหี้ย
ไอ้ข้างกูไม่ได้
เฮ้ยอ้อมแมวเหรอไอ้สัส
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ อ้าว
ปอนปอน
ปิดประตูก่อนที่นี่อันตราย ห้องนี้ต้องไม่มีใครอยู่ไอ้เหี้ย
เอาอยู่ไหนเหี้ยใจเย็นดิ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ด้านหลังด้านหลัง
กูยังไม่ได้เล่นเลยแม่ง
ไอ้เหี้ยกระสุนลอยล้อไอ้เหี้ยที่นี่ปลอดภัยแต่ไม่มีกระสุนนี่ เฮ้ยเรา
Helikopter, helikopter.
อยู่ตรงนี้ก่อนเราอยู่ตรงนี้ก่อน
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ตายสัตว์
ไอ้กูได้กระสุนเลยไอ้เหี้ย
สวยสวยเอาไว้
ไอ้พวกมึงไอ้เหี้ยแต่หน้าตาแต่ละคนนี่
โคตรตาลิบันเลยเหี้ย
เอ้ย
เฮ้ยตัดไว้
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
ไอ้เหี้ยด้าน
ไอ้ทานเอาตัวรอดให้ได้มึงทานไอ้เหี้ยวิ่งเต็มเลยทานสองตัวสองตัว
เอา เฮ้ยพ่อมึงเฮลิคอปเตอร์แม่มึงอะ ไปแคมป์ไปตั้งแคมป์เดี๋ยวเรามานั่งเล่นก่อนปะอย่าตั้งแคมป์เนี่ย ยานอนติดยา
ตั้งแคมป์กันนะตั้งแคมป์ตรงไหนวะ
นี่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 
นี่ตั้งแคมป์ตั้งแคมป์ไปอะ กูไปนอนในแคมป์แล้วกู โอ้ยนอน
เฮ้ยตาลข้างนอกทำอะไรกันน่ะเอ้ย
เออสบาย เออ ไม่รู้ดิไอ้เหี้ยกูตื่นมาก็มีแต่เรื่องแล้วไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลย กูผมหมดเลยไอ้ออกไปเลยกูอย่าไปเอ้ยตาลข้างหลังมึง
เฮ้ยเหี้ยเต็มหน้าเลยเอาดิไอ้เหี้ย
ตาล ไอ้เหี้ยตาล
ตายกลางแคมป์ไป
กูออกไปไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัส ไอ้เหี้ยตาลกูทำเหี้ยอะไรนั้น
กูดูจอมันดิไอ้เหี้ยเป็นไงวะ เป่านิ่งงี้
ไอ้กูไม่ออกไปไม่ได้กูเห็นมันแล้วไอ้เหี้ย กูเห็นมันแล้วแต่กูออกไปไม่ได้ไอ้เหี้ย
ฝั่งโน้น สองตัวอยู่ข้างหลัง นั่นในบ้านนั่นไงตามมัน
อ้า พ่อมึง
ไอ้เหี้ย
อยู่ในห้องน้ำเหรอ
โอ้ยสัตว์ยันแม่เฮ้ย
มันอยู่ในห้องน้ำมันขี้อยู่
ยิงมันดิตานยิงมันดิ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ไอ้โอ้ยโดนระเบิด
นักระเบิดชักโครกไอ้เหี้ย
ขี่ระเบิดเนี่ย
ไอ้เหี้ย ระเบิดไอ้เหี้ยกูตายด้วยเลยไอ้เหี้ย
คนจะขี่ระเบิด
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้ว่าเพื่อนตายด้วยไอ้เหี้ย
ไหนวะ
ใครวิ่งวะ
อยู่ไหนวะ
พ่อไงเหี้ยพ่อไงสัตว์พ่อไงเหี้ย อยู่ดีก็มาปีนบนรถอยู่ดีก็มาปีน10
นะเอ้ย
ล้อกูไอ้เหี้ยกูกำลังขับอยู่
แก๊งกูเต็มบ้านเลยขึ้นรถ10 ล้อไปขนหมูกันดีกว่า
เร็ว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 เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ย เฮ้ยดู
เฮ้ยเหี้ยในบ้านนี่
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
เอา
ยิงเข้าไป
วิ่งจอดทำเตี่ยอะไรตรงนี้เลยป๊อตเนี่ย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ตายเหี้ยสองตัวเลย
ดึงหน่อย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 ดึงกูหน่อยดึงกูหน่อย ให้ดึงกูหน่อยคนนึงฮัลโหล
เอาเฮียอยู่นี่ มานอนเลยสิวะ
ไอ้ป๊อตไอ้เหี้ยมึงวิ่งมาทำไมไอ้เหี้ยมันล่นลงเมื่อกี้
ไปไปพร้อมแล้วพวกเรา
กูไม่ได้ขับรถไอ้เหี้ยกูอยู่ในบ้าน
เฮ้ยกูหมอบไม่ได้สัตว์เฮ้ยหมอบ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
reloading
เต็มบ้าน
เฮ้ย ในบ้านนี่ไอ้สัตว์เนี่ยแม่จอดเป้านิ่งเลย ตาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ฟัน อย่า
มึง
เอ้ยมันวิ่งตรงนี้เหี้ย
เฮ้ยมีอีกตัวมี
นอนกันละนาวเลยเหี้ย นอนหมดเลยสัส
ชุบดิมาชุบดิ โอ้ย
นอนเดินหมดตีเลยเหี้ย
พวกมันอยู่ไหนแบบ
มือที่สามเสือกไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยจานนี้ไอ้ปอนนี้
ไปแล้วกูสัตว์มาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไหนซ่าไอ้สัตว์เหยียบแม่งเลยขึ้นมา พวกเราไปจากที่นี่เฮ้ยสัตว์กูถอย
ไป นี่มาเลยคำนี้มาเลยคำนี้มาเลย
ชนไปกูจะถอยชนมึงนี่ถอยชนไป
เหี้ยคนเขามันเสือกดีใช่ปะ
คำนี้มาเลยคำนี้มาเลยคำนี้มาเลย
ไอ้เหี้ย
คำนี้ไปดิ
ไอ้ระเบิดสดเอียงไปแล้วกู
กลับไปกลับไปกลับไป
โอ้มึงวุ่นวายกันจริงๆเลย
ฆ่ากูไม่ได้หรอกไอ้สัตว์มึงฆ่ากูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยกูไปแล้วกูไปแล้ว
กลับไป
โอ้โห
ไอ้พวกกูจะเกิดแล้วกลับไปกลับนี่ไป
ไปแล้วไอ้เหี้ยขึ้นเขาไอ้เหี้ยขึ้นเขา ไปแล้วตอกแตกบักลัมโบ้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์กูบอกแล้วรถขับง่ายไอ้เหี้ย
มาแล้ว ไอ้ตาอยู่ไหนไอ้ตาอยู่ไหนไอ้ตาอยู่ไหนวะ
airdrop airdrop
โอ้มาแล้วนี่
ไอ้ตา
เอาอะ
เดินเดินเดินโง่ๆเดินโง่ๆตาลิบันซุ่ม
กูมีรถสลับหนีอยู่ไอ้เหี้ยที่พื้นที่กู
เฮ้ยกระสุนหมดแล้วไอ้เหี้ยเอากระสุนก่อน
เหี้ยเอ้ย snipe snipe
เฮ้ย ใครยิง ใครยิงกดไว้เหี้ย
เฮ้ยขับไปขับไปนี่ขับไปนี่ขับไปนี่
เอ้ยขบวนขบวนขบวนเนี่ยขบวนขบวนขบวนเนี่ยขบวนขบวน เอาดิสัตว์สไนเหรอไอ้เหี้ยมึงเจอกู
เฮ้ยอย่ารถกูไปซิ่งไอ้เหี้ยพ่อมึงไอ้เหี้ย
มันอยู่ข้างบนนี่
เฮ้ยปล่อยเอารถมาจอดไว้เอาไว้หนีอ่ะ
เดี๋ยวกูหันหน้าก่อนไอ้เหี้ยมันยิงโดนกู
นี่ขับรถเคนไปได้ปะวะ
ผมมันไม่มีทางมาสู้เราได้ในเมื่อเรามีรถคันนี้อยู่
เหลือ9ตีเว้ยเราต้องอยู่ที่หนึ่งให้ได้เว้ยด้วยวิธีปัญญาอ่อนของเราไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยกระสุนไม่มีคุยเหี้ย
นี่แหละปัญหาของเราไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนอยู่นี่มีคนอยู่นี่มีคนอยู่นี่ไอ้เหี้ยหนีไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมันอยู่นี่
แล้วมันขึ้นไปทำไมวะน่ะ
เอาเหี้ยเอา
มันล่อนมาไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กูขึ้นรถก่อนเลยดับแรกเลยเฮ้ยนั่น
เรา
เฮ้ย
นั่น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 แปลวแปลวแปลวมันแปลวมันแปลวมัน ยิงวะยิงวะไอ้เหี้ย
ก็ได้
กูอยู่ข้างบน ขับมัน
เอ้ย
เฮลิคอปเตอร์ มาตะไคร้เฮลิคอปเตอร์
ไม่กูไม่ตายกูไม่ตาย
เหี้ยกูว่า
จ้า
เราด้วยเราด้วยเราด้วย
มาตะไคร้เฮลิคอปเตอร์อุ้ยสัตว์
ไปช่วยพวกเหี้ยแล้วลง รถคันนี้มันคู่รถคันนี้มาอยู่คู่เราจริงไว้เหี้ย
กระสุน จะเฮ้ยมันเอากูแล้วเหี้ย วางรถก่อนเหี้ยหวงรถไอ้สัตว์
เฮ้ยอะไร
เอ้าไอ้เหี้ยชุบเอาตายห่าหมดชิบหายแล้วกู
ตาลขับรถนี้ใครตาลขับรถนี้ไปเลยไปเลยตาลไปเลยพวกกูจะขาดทำไง
ไปแล้วกู อย่าฮึดฮึดจุบนี่
ไอ้มึง
ไปแล้วกู
ไอ้พวกกูสามคน
ขโมยจีนผีไอ้เหี้ย
เบเล่แดงสามคนมาด้วยกัน
เอาให้รอดอ่ะตัน
กูรู้ไปไหนดีไอ้เหี้ยเข้าท่อแม่งเลยสัตว์
เฮ้ยนี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
นี่สัตว์
อยู่นี่ อยู่นี่แหละอยู่นี่
ไม่มีใครทำอะไรกูได้
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละใครขับใครวิ่งมาชนแม่งเลย
ไปหลังกันนะตา
ยอมไปข้างนอกยอมไปข้างนอกยอมไปข้างนอก
โอ้ยเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยมันระเบิดตุ้มตามไอ้สัตว์
อยู่ในที่ปลอดภัย
โอ้โห เกิดกันยังวะไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยมันเจอคนในสัตว์
10 วิเหี้ยรอกัน อยู่ในนี้ก็ปลอดภัยเลยเหี้ย
สิบวิสิบวิ
ไอ้เหี้ย
ด้านหน้ามึงไอ้ตาเนี่ยบ้านด้านหน้ามึงเลยไอ้เหี้ยนะนั่นน่ะหน้ามึงไอ้เหี้ยตัวนึง
ตา เหี้ยตาเป็นคนแบกไอ้เหี้ย
ถอยได้
มันจังหวะดีไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันยิงเราล่วง2 คน 3 คนเลยบ่
ไอ้เหี้ยกูเห็นมึงดูในมุมกล้องมันอะเราแม่งนอน
เอ้ยมาแล้วทุกคนมาแล้ว
กูอยู่หลังมึงกูอยู่หลังมึง
เอ้ยมึงมาข้างหลังเลยขึ้นมาเนี่ยเราจะออกไปจากไอ้อุโมงค์นี้พร้อมกันไอ้เหี้ย
อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนรอวงมันบีบกันสุดก่อนแล้วเราก็เขียวไปแบบบู๊เลยไอ้เหี้ย
ทางเข้าอยู่ไหนวะไอ้สัตว์เอ้ย
นี่อยู่นี่ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยข้างหลังไอ้ปอนข้างหลังเอาดิไอ้ปอนเอาดิวิ่งแล้วนะวิ่งมาแล้วนะ วิ่งมาแล้วเหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
เอากูล้มเลยไอ้เหี้ยกูโดนข้างหน้าไอ้เหี้ยกูโดนข้างหน้า
อ้าว
อ้า โดนข้างหน้าไอ้เหี้ยมาจุบกูด้วยไอ้เหี้ยมาจุบกูทีใครก็ได้
ไอ้พ่อไอ้เหี้ยไอ้ดูดิ
ใครกับรถไปเงี้ยเร็วๆจีนดิ
ไอ้ดาวินชีมึงขี่เข้ามาดิ
เอ้ยสัตว์ถอยแล้วมีอะไรอีก
ทีนี้กูเฉยเลย
ของป้องกันอย่างเดียวแล้วโอ้เหยียบกูมึงดันกูไปไหน
ทำไมวะ
มึงดันกูไปไหนไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ดัน
ไอ้ตาขึ้นมา
เหี้ยดันกูออกมาข้างนอกเลยไอ้เหี้ย
หยุดขับเดี๋ยวนี้เลย
ไปแล้ว มึงหยุดขับไอ้เหี้ยขับรถไม่เป็นออกมาไอ้เหี้ย
ออก มาออกมาไอ้เหี้ยเอาไปขับ
ออกมาขับเองเหี้ย
ออกไอ้สัตว์ออกไอ้เหี้ย เออพวกมึงโอเคเฮ้ยมึงค่ะมึงเป็นใครวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยว ออกมาดิ เฮ้ยเฮ้ยอย่ารอกูด้วย
โอ้ยเหี้ยแม่ง
อ้าว เฮ้ยเหยียบกูเหยียบกู
ไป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  เล็งไว้เล็งไว้เล็งข้างหน้าไว้เล็
เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
งข้างหน้าไว้เล็งข้างหน้าไว้เล็งข้างหน้าไว้
เฮ้ยข้างหน้าปลอดภัยข้างหลังดูดี
ไอ้พี่ไอ้เราดู
เฮ้ยกูโดน
เอ
เออ้
ยเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
โอ้ยตัดได้ล้มเลยเหี้ยไป
ชุบมัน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 
ยิงกู
ชุบมัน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 
ชุบกูชุบกู ชุบกูชุบกู
ชุบมันชุบมัน
ยิงกู
ไอ้ออกไปก็โดนยิงไอ้เหี้ย
เออออกไปทำไมไอ้เหี้ย
ไม่มันเอาไปยิงกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเวลาไปแล้วไอ้แป๊มเวลาไปแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยวเรากูด้วยเรากูด้วย กูตกรถเนี่ยไปไปเหี้ย
ไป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 
ไปเร็วเร็วเร็ว ขโมยเนี่ยขโมยเนี่ยมันอยู่ขโมย
เป็นเหี้ยอะไรกับช่องแบบนี้มากไหมพวกมึงเนี่ย
เดี๋ยวเราดู
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวตอนนี้โคตรปลอดภัยอ่ะเดี๋ยวเวลามันเวียนแล้วก็เราก็ขี่ไปไล่ชนแม่งเลยไอ้ตันอย่าอยู่ที่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งแตกอยู่กับกูคนนึงเฮ้ย
เอ้ยเหี้ยข้างบนข้างบน
เฮ้ย
เฮ้ยโดนแล้วกู
ไปดิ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 ไปไหนวะ
มา
วงไอ้เหี้ยวงปี
รีบมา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 เร็ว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 กูจะพาไป
เดี๋ยวกูลังชุบอยู่นี่ดิ
เร็ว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 
ไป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 
วิ่ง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 
คือเราไอ้เหี้ยบอลถอยดูกูด้วยไอ้เหี้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วไอ้เหี้ย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ป๊อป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 มอบ
กระสุนกูไม่มีกระสุนกูไม่มีกระสุนกูไม่มี คนกูเหลือนัดเดียวเหี้ยสไนเหลือ7 นัด
เฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ในอุโมงค์มึง
เอามัน
เฮ้ย
ยิงมันดิ
อยู่ไหน เฮ้ยเหี้ย
แล้วใครบอกให้มึงขับออกนอกวงวะ
เฮ้ยสัตว์ปอนวงบีบ
ไอ้ตาลวิ่งมา
ไอ้เหี้ยไอ้ตายกูไอ้
กู เกือบตายเหี้ย
เร็ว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 กระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา
เฮ้ยกูเจอคนนึงกูเจอคนนึง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ข้างหลัง
คน
นะมันดิ
รับแม่งเลยเฮลิคอปเตอร์ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โอ้ยล้มเนี่ย โอ้ยเหี้ยข้างหลังไอ้สัตว์ แตกหมดเลยเหี้ย
ไอ้รู้ไหมจังหวะสุดท้ายมันหมั่นไส้กูมันเอาบาซูก้ายิงเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย แตกหมดเลยเหี้ย
ไอ้
เหี้ยไหม
รู้ไหมมันคงจะแค่น่ะไอ้รถเหี้ยนี่
ไหว
ไอ้รถเหี้ยนี่มันอยู่นานอย่างไว้
เอาไอ้สวยๆน้องนี่วะ
มันคงจะคิดอ่ะไอ้รถเหี้ยนี่มันอยู่นานอย่างไว้ไอ้สัตว์
ไอ้พวกเหี้ยนี่
เอาไปจี้แม่งไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งแว้นหลายทีแล้วไอ้เหี้ย